วันนี้พาไปฉีดน้ำส้มควันไม้ที่สวนมะพร้าวน้ำหอมกันค่ะ อัตราส่วนที่เราใช้น้ำส้มควันไม้เราจะใช้ ห้าถึงสิบ ซีซีต่อน้ำเปล่าหนึ่งลิตร สามารถผสมปุ๋ยหรือว่าตัวยาอื่นๆเพิ่มเข้าไปด้วยได้เลยนะคะ ที่สวนมะพร้าวของเราเคยเจอปัญหาราสนิมหนักมากมาก่อน เพราะว่าตอนนั้นเราหยุดใช้น้ำส้มควันไม้ไปนานด้วยค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็กลับมาฉีดน้ำส้มควันไม้เป็นประจำเลยค่ะ ตอนนี้ที่สวนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอีกเลยค่ะ ส่วนปัญหาเรื่องด้วงก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะ เราจะใช้ทรายอุดในกาบมะพร้าวด้วยค่ะ ที่การฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้ก็ฉีดหน้าใบหลังใบลำต้นโคนต้นตามยอดฉีดให้หมดเลยค่ะ น้ำส้มควันไม้เขาช่วยเร่งการแตกใบใหม่แตกยอดอ่อนได้ดีด้วยมากๆเลยค่ะกำจัดเชื้อราป้องกันแมลงได้ดีมากๆ ที่สวนของเราตอนนี้ก็ฉีดพ่นทุกอาทิตย์ค่ะ จะฉีดช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็ได้นะคะ แต่ถ้าแมลงหนักๆเนี่ยแนะนำให้ฉีดเป็นช่วงเย็นค่ะ น้ำส้มควันไม้สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้พืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ การที่สวนเราใช้น้ำส้มควันไม้เนี่ยก็ช่วยลดการใช้สารเคมีไปได้เยอะเลยค่ะ รู้สึกว่าเราทำงานได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น ไม่เสี่ยงอันตรายกับการใช้สารเคมีค่ะ ส่วนไหนอยากลองเอาไปใช้บ้างนะคะ เราแนะนำน้ำส้มควันไม้ของเราเองเลยค่ะ เป็นน้ำส้มควันไม้ออร์แกนิกที่ผ่านการตกตะกอนนานถึงสามเดือน สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจได้เลยค่ะ พิกัดในตะกร้ามุมล่างซ้ายเลยนะคะ